สวัสดีครับ ตุ้มแพ้วพาเพลินครับ สวัสดีตอนแรกๆเนาะครับ พี่น้อง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาใส่แงบเนาะครับบ่ได้กินกบโดนแล้วนะครับ <laughs> มาใส่ทางท่ามครับมื้อนี้หลังแรกเขาจะเป็น หกหกจักหน่อยครับ ผมจะใส่บริเวณนี้เนาะครับ มากับน้องแพ้วคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้รุ่นกบอยู่ในท่ามครับ พี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าจะหมานคือบ่หมานนะครับ เดี๋ยวไปลุยน้ำกันครับ
พี่ตุ่มเอาแงบมาเก่าหลังนะจ้า ใส่เหยื่อปลาเค็ง ปลาเค็งน้อยเฮา
ไงฮะ
<laughs>
ไปหลายๆเลยครับสี่ห้าตัวไปเลย สี่ตัว
จัดเต็มไปเลยจ้า
สองตัวนะ ลูกกบลงท่ามไปเนาะครับพี่น้องเอามาทดลองเบิ่ง
ทดลองเบิ่งเที่ยแรกเนาะ ว่าจะมานบ่มาน คันมีกบก็แสดงว่ากบลงทามแล้วจ้าคันบ่มีก็ยังอยู่ทั้งโคกอยู่ <laughs> นำล่าต่อไป
เอา
เออผักกระแยงจ้า หอมคัก เขาก็ว่าอยู่ย่างมาคือเป็นกลิ่นคือผักกระแยงแท้ว่าซั่น เต็มไฮ่เลยจ้า พุ่นน่ะ เปิดแม่นเบิด
มันคืออย่างเงี้ย
เปิด <laughs> ใส่กบในป่าในป่าผักกระแยง <laughs>
และจังหอม
จังหอม
เลยครับ
เรียบร้อยจ้า ไปต่อเลยเฮา
ครับน้องแพ้วหมุนปลามื้อนี้
<laughs> หลังนี้ใส่ในป่าเขาไปเลยจ้า เขาก็งามเขียวอุ้มคุ้มดีหลาย
ยังหลายอยู่เนาะข้ามไปได้
เป็นตามีปลาขอนแท้ <laughs>
ของนี่น้ำไหล
น้ำลายบ่มีบ่
นี่อยู่ดอก เดินไหนยังไหล
รอเกี่ยวข้าวแล้วพู้นล่ะเนาะ ย่างอยู่ในป่าเขา ทั้งสองฝั่ง คิดว่าเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> มีความสุขจ้ะ เขากำลังงาม จะให้พี่ตุ่มใส่ไปนะจ้ะ ใกล้จะเบิดแล้ว เหลืออีกสองสามลัง ใส่น้ำบริเวณนานี่แหละจ้ะ เอาจังมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเนาะจ้า ว่าจะหมานคือบ่หมานเนาะ มื้อนี้ค่ำแล้ว แพรวกับพี่ตุ้มขออนุญาตกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับได้เวลายามแงบเฮาแล้วเนาะบ่รู้ว่าน้ำจะท่วมคือบ่ท่วมเนาะครับเมื่อคืนนั้นฝนตกแห้ง ตั้งแต่เที่ยงคืนมาฮอดป่านนี้ครับ แต่เจ็ดโมงแล้วก็ยังบ่ทันได้เช้าอยู่เนาะยังตกมาเรื่อยๆครับ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวคือเก่าเนาะครับ
จ้า
<laughs> ข้างพี่ ไปฮะน้องแพรว
จ้า แงบหลังแรกเฮาจ้า จักอยู่ไสบ่บัดนี้นะ น้ำท่วมแล้ว ได้งมหา เอิ้ดตกคักตกแน่
เริ่มจำมองได้ปะ
เออ เออเตะหาเอาพี่ เอามือ เอามืองมอันตราย บ่แม่นไปน้ำน้ำแล้วบ่ ขึ้นไปอีกจักหน่อยแหน่ล่ะ โอ้ตกแฮงคักจ้ะ เมื่อวานนี่ก็ ทรงร้อนๆคักอยู่เดะจ้ะ บ่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลย เที่ยงคืนมาบึ้มบึ้มบึ้มมา เป็นตาย้านคัก ย้านไปนำน้ำอยู่
เห็นเนี่ยครับพี่น้อง น้ำท่วม แต่มองว่าได้พ่อมัน
ลุยรอบที่สองไหมจ้าเงียบเฮา นี่แหม่
มันไม่ที่บ่
เพราะว่าอยู่หม้องนี้นะพี่ ทำการค้นหาแงบไหมจ้า ว่ามันไปน้ำน้ำหรอบ่แพ้วว่านี่ โอ้ได้แล้ว หาตั้งโดน
โอ้เก่งเอาไก่บ่ครับ
ตามท่วมปลาเค็งตายเบิดเลยจ้า
ไปเลยก็
ป้ากว่าจะหา <laughs> กว่าจะหาพ่อ ไปต่อจ้า เออท้องฟ้าจ้า บ่เป็นตาเซาง่ายเนาะฝนนี่ ได้บ่ เงียบเลยจ้ะ เอิดน้ำท่วมเพียงหัวเข่าเลย <laughs> พี่ตุ่มก็เปียกเบิดตาลิตน บอกใส่ชุดกันฝนก็บ่ใส่
หม่องนี้เป็นคลองเนาะครับพี่น้องข้ามบ่ได้เนาะครับน้ำแห้งครับเดี๋ยวเราจะไปหาทางเข้าใหม่เนาะ อาจจะไปเข้าอยู่ด้านหน้าพุ่นครับอาจจะมีทางเข้าไปน้องแพรเฮา
ไปจ้า
ทางนี้ก็ไปบ่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเองแล้วเนาะครับบ่ได้ให้น้องแพรวไปนำเนาะให้น้องแพรวไปทาอยู่หม่องที่บ่มีน้ำนะครับ
พี่ตุ่มไปแล้วจ้า ทางนั้นก็เป็นคลอง ค่อนข้างลึกอยู่จ้า น้ำท่วมสะพานเลยเนาะเพราะว่ามีสะพานเข้า พี่ตุ่ม พี่ตุ่มก็ไปนำอ้ายเพิ่นจ้าให้อ้ายเพิ่นพาไปเอ้า ตกคลอง <laughs> โอ้ยสมบุกสมบันแท้เนาะ ไปอยู่จ้าคลองนี่บ่เลิกปานใด พี่ตุ้มไปแล้วจ้า ย่างอ้อมไปแล้วเนาะ อยู่กับตอบเถียงนาหน่อยพูน ฝนก็แห้งเขาแห้งเขา พี่ตุ้มมาแล้วจ้า เย้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่าเราจะหมานบ่หมานแต่แพรวคิดว่า คงจะบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าฝนตกแฮงคักแต่มื้อคืนนี้แล้วยิ้มปุ้ยๆมาแล้ว ระวังตกอีกเด้อ มาถ่าพี่ตุ้มอยู่ทางนี้เลยจ้า ได้บ่
มีสองตัว
อุ้ยได้อยู่สองตัวว่าซั่น
ตัวตายพี่น้อง
ฮะ
ตัวตาย
ตายน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
โอ
ตัวได้อยู่สอง้ตัว
ระวังเด้อ
โอ้กบตัวใหญ่อยู่แล้วครับกบข้ามเขาเขา น้ำมาทั้งข้าม
แสดงว่ากบแสดงว่ากบลงทามแล้ว
เนี่ยเขาเอาพี่น้องแพ้ว
กบลงทามแล้ว
เอาพี่น้องครับ
ไปเบิ่งกันอยู่พุ่นจ้า โอ้
โอ้
ใส่ล่ะ
ตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ครับเดี๋ยวผมเอาออกมาให้เบิ่ง
ป๊าดตัวบักใหญ่เลยจ้า จมน้ำตายเนาะ
ดู มีแต่ตัวงามจมน้ำตายเบิด น้ำท่วมเบิดสู่หลังเลย
ตกแฮงคัก
เราก็บ่หยังครับ
จ้า
ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินที่เก่าแล้วเฮา
ว่าแต่บ่ได้มีหยังกัดเขาเนาะ
อืม
ป๊าดตัวใหญ่คักจ้า
จมงามครับ
พุ่นน่ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ทุลักทุเลจักหน่อย
กบตัวใหญ่อยู่กบลงน้ำแล้ว
แม่น
<laughs> เจ็บบ่ล่ะตก ตกอันนั้น
ว่าแม่นว่าแม่นบ่บ่แม่นเลิกว่าซั่นพี่น้องก้าวลงไปเครื่องแอวครับ
<laughs> ระวังระวังไปไสก็ระวังเนาะ
กลับบ้านเฮาบ้านนี้
เพราะว่าน้ำท่วมเราบ่สามารถมองเห็นข้างล่างได้จ้า
ไปเก่งกันย่างก็มี
กลับบ้านเราบัดนี้
ช่วงจะตกเบิดมือนะครับพี่น้องมื้อนี้
เอ้ย คุ้มค่าอยู่ได้สองตัวก็คุ้มอยู่นะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูนะน้องแพ้ว
ตุ้มแพ้วก็ จ้า
ครับ
ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะจ้า
เมนูเฮามื้อนี้เนาะครับ น้องแพรว่าจะต้มส้มกบที่เฮาได้มาเนาะครับ สองตัวเนาะ ส่วนทางนี้จะเป็นเครื่องเทศครับใบมะขามอ่อนเนาะ มื้อนี้ใส่ผักติ้วเนาะครับย่านส้มบ่พอเนาะ <laughs> ใส่ทั้งใบมะขามอ่อนทั้งผักติ้วเลยครับแซ่บๆนัวๆไปเลย เครื่องเทศนะครับข่าตะไคร้ พริก ขามเปลือกนะครับ ทางนั้นก็เมนูขาดบ่ได้ครับตำมะกอเนาะมื้อนี้มีฮอดมะกอกครับ เดี๋ยวน้องแพรวจะปรุงรสนะครับ กบเฮาน่าจะเปื่อยจักหน่อยแล้ว ปรุงรสไปนำครับ ผงนัวนะครับ เกลือจักหน่อย น้ำปลาครับ แซ่บ
อืมไฟ
ไฟร่อนขน
ร้อนแรง ไฟร้อนแรง
<laughs> เห็นใบมะขามอ่อนแล้วน้ำลายไหลครับพี่น้อง
เอิ้ด ก็แซ่บคักเติบอยู่
<laughs> เห็นไว้จักหน่อยน้องแพรว ต้มกบเฮาน่าจะเปื่อยแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงเลยเนาะ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หอมห่วยๆ ปรุงเลยครับ เมนูต่อไปเฮาครับ น้องแพรวตำมะกอกใส่มะกอกครับมื้อนี้ สุดยอดเบิดเท่านั้น <laughs> รสใดน้องแพรว
รสแซ่บ
รสแซ่บ <laughs> บ่มีรสบ่แซ่บแม่นบ่
บ่
บ่แซ่บบ่ได้นะครับพี่น้อง
ของแซ่บ
เดี๋ยวสิบ่ได้กินอีก อย่าเว้าแฮงอย่าเว้าแฮงเฮา
ได้ยินเด้อ
<laughs>
ซุบซิบอิหยัง มะกอกบ่ทันได้สุกดีปานใด ปาดใส่อีกก่อน <laughs>
อืมสองหน่วยเลย
อืมหน่วยนี้สุก
โอ้สีสันครับพี่น้องเรียบร้อยครับต้มส้มกบใส่ใบมะขามอ่อนของเรา <laughs> ตำมะกอกครับ <laughs>
มาจ้า กินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงจ้า แต่ว่าบ่ายแล้วล่ะเนาะ <laughs>
ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย <laughs> เฮาเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงเที่ยงพู้นล่ะเนาะครับแต่แล้วนี่ก็เกือบบ่ายแล้วครับพี่น้องน้องแพรวก็หิวข้าวพอแห้งแล้วล่ะ <laughs> พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศคือเก่าเนาะครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ล่ะช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับทางแถวแถวนานี่ก็บ่ทันได้พอเกี่ยวปานใดแต่ว่านาข้าวดอของเขาเจ้าส่วนหลายก็เกี่ยวหลายเติบแล้วเนาะครับ
แซ่บคักขนาด ผู้ใดเฮ็ดน้อ
<laughs> ส่วนสิได้กินน้ำท่วม <laughs> กบก็ได้
เกือบบ่ได้กินแล้วจ้า
<laughs> แต่ว่าเราก็ได้มาอยู่สองตัวเนาะครับตัวใหญ่เติบอยู่ไว้โอกาสดีๆน้ำลดลงเดี๋ยวจะพาน้องแพรวไปลุยอีกเนาะครับ
<laughs> กบน่าจะลงทางหมดแล้วเนาะ
<laughs> ช่วงนี้ ครับ <laughs> กบลุงท่ามแล้วมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องซิมตำของน้องแพรวก่อนครับใส่บักกอกนำสดเอาเลยน้องแพรว
บ่ซิมมะกอกบ่
อืมบักกอกได้บักกอกหน่วยนี่บ่
มะกอกแพรวเด้อนี่แพรวปาดใส่
ครับพี่น้องอืม
อืม
สุดยอดเลยครับ
ปันเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
ข้าวปุ้นใส่กับตำมะกอก
<laughs>
ยามเที่ยงๆบ่ายๆ
ยำเจียวข้าวเตะ
อืม
มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาสม่ำเสมอนะครับตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ